สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้นะครับ ข่าวอัปเดตล่าสุดเลยนะสำหรับนกพงศกรกับพ่อเอ๊ะ ระเบียบวาทศิลป์นะครับพ่อเอ๊ะภักดีนะ นกพงศกรก็กล่าวมานะครับว่าขอขอบพระคุณสมาคมพุทธบริษัทใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารสพบที่มอบโล่รางวัลเป็นผู้ทำนุบำรุงศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมดีเด่นประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลนี้นกขอมอบให้พ่อเอ๊ะและชาวเสียงวิหกทุกๆคนนะครับ ไม่มีพ่อไม่มีองค์กร ผมก็ไม่ได้มารับรางวัลนี้ ขอบคุณที่ช่วยผมขับเคลื่อนองค์กรเสียงวิหกไปข้างหน้าด้วยกันนะครับ นี่ก็คือสิ่งดีๆที่เราอยากจะมาบอกต่อกันนะครับ มิตรแฟนเพลงเนี่ยเขาจะให้การต้อนรับดีมากๆสำหรับสองวงนี้นะ เพราะว่า เป็นวงที่มีคุณภาพและอีกอย่างหนึ่งคือเหมือนที่แอดเคยบอกมานะว่าหมอลำทุกวงทุกองค์กรเนี่ยเขาจะไม่ทะเลาะกัน เขาจะรักกันแบบพี่น้องแบบพ่อลูก อย่างนกพงศกรที่มาของเขาก็คือเขาก็มาจาก พ่อเอ๊ะมาจากระเบียบวาทศิลป์นะครับ นั่นก็คือเขาก็เติบโตมามีสตอรี่ต่างๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆมาพัฒนาตัวเองจนมามีค่ายเป็นของตัวเองก็ถือว่าเก่งและก้าวกระโดดไวมากๆเลยนะพ่อเอ๊ะเนี่ยเขารักนกพงศกรเหมือนลูกชายคนหนึ่งเลย และนกพงศกรเขาก็รักพ่อเอ๊มากๆ รางวัลการันตีแบบนี้นะครับ คือถือว่าเป็นที่สุดของที่สุดแล้ว เพราะว่าเป็นสิ่งที่เราอยากจะบอกกับทุกคนว่านี่คือการเสริมสร้างศิลปะวัฒนธรรมอีสานได้ดีมากๆเลยนะ มาดูเรื่องของคำกล่าวของกำลังใจของทุกท่านที่เข้ามาให้นะครับกับนกพงศกรและพ่อเอ๊ะนะสำหรับ นกพงศกรเนี่ยเขาก็ได้รับกำลังใจดีๆจากแม่ลักษณ์นะครับ แม่ลักษณ์ก็ มากล่าวว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะลูกทางนกพงศกรก็คิดถึงแม่ลักษณ์ก็ตอบไปว่าคิดถึงแม่นะครับ ไม่ได้เจอแม่นานเลยอะไรประมาณนี้นะ ก็คือคงไม่มีเวลาแหละเพราะว่างานเสียงวิหกเนี่ยตารางเนี่ยก็คือแบบงานเยอะมากๆ ไม่มีเวลาที่จะไปหาแม่ลักษณ์นะครับ ไม่มีเวลาที่จะไปเจอพ่อเอ๊ะนานๆครั้งก็จะมาเจอทีนะครับ ส่วนด้านพ่อเอ๊ะ ภักดีระเบียบวาทศิลป์เนี่ยเขาก็กล่าวว่ารางวัลอันคู่ควรของลูกๆที่ช่วยกันทำนุบำรุงศาสนาศิลปะวัฒนธรรมที่อยู่คู่กับคนไทยไปตราบนานเท่านานเนี่ยเหมาะสมกับลูกทุกคนแล้วครับ อันนี้ก็จริงนะด้านนกพงศกรก็ บอกกับพ่อเอ๊ะว่าขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับพ่อนะถ้าได้เจอกันแล้วทุกอย่างก็มีการจากลาก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพอมาเจอกัน ก็มีการจากลาต่างคนก็ต่างไปทำมาหากิน ซึ่งมันเป็นอะไรที่ดีมากๆดีต่อใจแฟนคลับนะครับ แฟนคลับได้เห็นเฟรมถ่ายรูปคู่กัน เพราะว่านานๆลูกจะถ่ายรูปคู่กับพ่อทีนึงเนาะเราก็ไม่ได้เห็นภาพแบบนี้มานานแล้วนะครับ แต่วันนี้เลิกดี นะครับ ก็เห็นภาพของพ่อนกกับพ่อเอ๊ะมาถ่ายรูปคู่กันทางด้านเอกวีรศักดิ์ก็แสดงความยินดีด้วยกับพ่อลูกทั้งสองนะ ก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆสำหรับรางวัลคนดีของสังคมของพระพุทธศาสนาของวัฒนธรรมไทยอีสาน ยังไงก็ดีใจด้วยนะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะครับสำหรับแอดดิวตรงนี้นะ ก็ให้ทุกคนนะครับ อ่าให้เกียรติสถานที่ให้เกียรติหมอลำเสียงวิหก แล้วก็ให้เกียรติระเบียบวาทะศิลป์เวลาเข้าไปรับชม แล้วก็เชื่อว่าหมอลำทุกวงทุกองค์กรเนี่ยเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเขารักกันเหมือนพี่น้องนะพวกเราทุกคนคนไทยด้วยกันควรจะรักกันไว้ แล้วก็ไปให้กำลังใจศิลปินที่เขาทำความดีที่เขาช่วยกันสร้าง เสริมสร้างองค์กรไปในทิศทางที่ดีนะแล้วก็เสริมสร้างให้ องค์กรเนี่ยต่อยอดและพัฒนาการไปในทางที่บวกและบวกขึ้นไปอีกนะครับ ขอให้เฮงไปเรื่อยเลยนะ แล้วก็ให้มีความสุขความเจริญตลอดไปข้างหน้าทำอันใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จด้วยทุกประการ ยังไงก็ดีใจกับบอสนก แล้วก็อ่า พ่อเอ๊ะระเบียบวาทศิลป์ด้วยนะครับ สุดยอดคนเก่งในปีนี้เลยครับ นะขอแสดงความยินดีจริงๆกับรางวัลทรงคุณค่ารางวัลที่ได้มาจากการทำงานเป็นที่ประจักษ์และคู่ควรมากๆครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ